สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านที่เขามารับชม พาพ่อแม่พี่น้องมาเลาะป่าอีกป่ามันซุ่มก็คินหำฮีหำฮ้อนน้ำเห็ดเนาะย่ามันลอยออก อันก็เลยมาจอบดูพี่น้องเอ้ยก็ค่อยเห็นแล้ว สิพามุเจ้ามาลุ้นเบิงว่ามันเป็นจั่งใดนะ มาลุ้นน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อมันจะคือบ่ จะเน่าเด้อนั่น ดอกงาม เห็ดเตาะเอ้อคือเก่าพี่น้อง ประเดิมแล้ว นั่น ดอกจุ่ม นะงาม ปิดหูไว้ ช่วงเช้าๆพี่น้องป่ามันจะเงียบเพราะว่าผู้คน บ่ทันได้อัน นอนตื่นกันเนาะ <laughs> เดี๋ยวค่อยเอาไปใส่กระตาก่อน พูนค่อยเห็นอีกแล้วดอกหนึ่ง พี่น้องเนี่ยกระตา ใส่กระตาเด้อจ้าเด้อนะ นั่นพี่น้อง ป้าน่ะข่อยสิพามุเจ้าไป เอาอีกดอกหนึ่งข่อยเห็น เหลือบไปเห็นขาขาวแผ่นแว่นอยู่ มันจะเน่าบ่ เบิ่งถ้าแม่นบ่เห็นขามันก็แล้วเลยล่ะนี่เพราะว่า มันสีเดียวกันหลายกับใบไม้เบิ่งนะติล่ะ นั่น สีคือกันคักกับใบไม้ ฝนมันตก ใบไม้มันก็ ร่วง เห็ดก็เลยหายากเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเหอะไม้เต็มอยู่ข่อยสิพาหมู่เจ้าเลาะหาเบิ่งนี่จักหน่อยเนาะหาเที่ยมันมีอีกพี่น้อง พี่น้องเบิ่งเขาเจ้าปั่นจักรยานใครอยู่มื้อนี้ นึกว่าแม่นบ่มีคนมาเข้าป่า <laughs> สองคนปั่นจักรยาน พ่อเป็นหมู่แน่เด้อบัดนี้พ่อบ่ตื่นเนาะ <laughs> ฝรั่งเขาเจ้ามาปั่นจักรยานแต่อันสำหรับย่างน่ะบ่ทันได้เห็นนะพี่น้องป้าน่ะมาไปต่อจ้า เบิ่งพี่น้องเห็นแล้ว จุ่มกำลัง กินเลยเห็นบ่เป็นตาฮัก อุ้ยผุ่นอีกจุ่มหนึ่งพี่น้องผุ่น ตั้งอยู่ผุ่นมุเจ้าเห็นบ่นั่นนั่น ขาขาวๆนั่นเดี๋ยวเรามาเอาจุ่มนี่น้ำกันก่อนเนาะจ้าเนาะ อุ้ย นั่น ขาวจั๊วะเลย อีอีกจุ่มหนึ่ง เอาเหอะไม้ออกก่อนเด้อบัดนี้พี่น้องอุ้ยจุ่มนี่ยังน้อยๆ อย่าวางสั่นจั่งซี้เด้อพี่น้องเด้อน้อยก็เอาไปเพราะว่า หอยทากจะมาจัดการนะ พี่อีกจุ่มหนึ่ง นั่นก็สิพอได้อยู่ตัวนี่ อุ้ยจุ่มนี่งาม จุ่มนี่ขาขาวจั๊วะเลยพี่น้อง นั่นคอยหาไปเรื่อยๆเนาะ ตรงนี้ได้สาม มีอีกบ่ ใบไม้เห็นบ่ มันขึ้นน้ำใบไม้ ใบไม้คุ้มมันมันก็เห็นยากเนาะนะ ได้แล้ว งามบ่พี่น้อง ขาวแผ่นแว่นอยู่ขาเพิ่นนั่น เอาไปใส่กระตาบัดนี้ ปุ่น คอยหาไปใจเย็นๆเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเฮาย่างเร็วมันก็บ่เห็นเนาะ เดี๋ยวข้อยสิมาเบิ่งตรงนี้มันแม่นบ่ ป๊าดเห็ดตะไคร้แหมคือมางามแท้ เบิ่งเห็ดตะไคร้ฝรั่งแต่ว่าข้อยบ่กินเด้อพี่น้องเด้อ นั่นเห็นบ่ ทางพี่อีกเบิ่ง เป็นจุ่ม จุ่มกำลังกินเลย พี่ แต่ว่าข้อยบ่กินเพราะว่ามันมีอัน มันมีคู่แฝดนะพี่น้องกินแล้วตาย แฟนข้อยแล้วบ่ให้เก็บกินแล้วว่า เก็บตั้งแต่เห็ดที่เจ้าเคยกินนั่น อย่าไปเสี่ยงกับสร้างเถอะแล้วว่า ข้อยก็ย้านอยู่ป่ะนะพี่น้องไปทางนี้บัดนี้ข้อยสิพาหมู่เจ้าเข้ามาตรงนี้จะข้าวพี่น้องเพราะว่า ตรงนี้นะนะข้อยเคยได้นะ ต้องเพ่งคักๆต้องเล็งคักๆเด้อพี่น้องเด้อ น้ำกกไม้น้ำหลืบไม้น้ำอันนี้หมู่นี่ โอ้ยพี่น้องบ่แม่นบ่นะนั่น เอ๊ะเดี๋ยวข่อยเบิ่งก่อน ข่อยเบิ่งก่อนเอ้ยอันนี้ จุ่มเห็นพี่น้องจุ่มน้อยๆน้อยๆนั่นเห็นบ่น่ะ กำลังจะขึ้นอันน้อยๆ โอ้ยพี่น้องข่อยเห็นแล้วอันบักใหญ่เลยเดี๋ยวเอาอันน้อยๆไว้ก่อน ปาดพี่น้องแม่นบ่นั่น นั่น ปาดงามตัวล่ะ โอ้ยมันมาหลบอยู่ใต้ห่มไม้พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวข่อยขออันเอาอัน ต้นไม้อันนี้ออกก่อนเด้อย่ามันบังปาดพี่น้อง เป็นตางาม ปาดพี่น้องสองดอกเบิ่ง อุ้ยมาคักแท้ งามคักงามแน่พี่น้องเบิ่งแน่สองดอกขึ้นเฮี้ยงกันแม่กับลูก ขาขาวจูนพูนเลย อุ้ยพี่น้องอย่าวางสั่นจังสี่เด้อ บัดสิว่าอย่าอย่าอย่าลีลาหลาย <laughs> เอาน้ำกันบัดนี้พี่น้องงามงามงาม ปาดพี่น้องเอ้ย เบิ่งน่ะติล่ะ เบิ่งซอยข่อยแหน่ อุ้ยขาขาวจูนพูนเลยอันดอกคือกัน เบิ่งหมงมันน่ะติล่ะ ปิดหมงไว้ก่อนพี่น้อง ปาด ดอกเดียวข่อยพ่อแกงเลยมื้อนี้ ขอโชว์ในเด้อพี่น้องเด้ออย่าวางกันจังซี่เด้อ เห็ดงามก็อยากโชว์เนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งจุ่มนี่นำกันมันเป็นตะพ่อเอาบ่พี่น้อง จุ่มนี่มันคือน้อยคักแท้พี่น้องน้อยเกินไปเนาะ ปิดไว้ซะ มื้อรุ่นข่อยจังสิมาเบิ่งอีก เดี๋ยวอันนี้ โอ้ยนี่จุ่มหนึ่ง อันนี้เน่าตัวละพี่น้องนี่ หอยทากเล่นงานแล้ว ปล่อยไว้ซะ นั่น อ๋อบัดนี้สิพาหมู่เจ้าหมุนหาเบิ่งอีกเด้อบัดนี้พี่น้องเด้อ สิได้ลุ้นอยู่เอาใส่กระตาเลยบัดนี้ ใส่กระตาน้ำกันบัดนี้พี่น้องเห็นบ่น่ะ น่ะลงไปในกระตาเฮาเลย นั่น ขาขาวจั๊วะ บัดนี้ คอยหาเบิ่งน้ำกันต่อเด้อบัดนี้พี่น้องเด้อ ต้นน้ำเด้อนี่พี่น้องเด้อนี่ แต่ก็พาหมู่เจ้าหมุนเบิ่งแหน่จักหน่อยเนาะ บ่มีดอกพี่น้อง ส่องเบิ่งอย่างละเอียดแล้ว ป้านะพี่น้องเข้าไปอีกทางหนึ่งน้ำกันจ้าบัดนี้จะพาหมู่เจ้าออกไปเนาะ พอดีเหลือบมาเห็นเห็นบ่พี่น้อง ดอกใหญ่คือกันนั่นนะ นี่ มาแอบซ่อนหาอยู่นี่เนาะ เบิ่ง ถอนชั่วขึ้นมาเลย ข้างล่างหอยทากกินได้จักหน่อยก็บ่เป็นหยังเด้อพี่น้องเด้อเห็นบ่ ดอกยังงามอยู่จ้า ให้ได้จังสี่หลายๆในเด้อนั่นเห็นบ่พี่น้อง นะ ให้เบิ่งดูๆอย่าว่าเด้อพี่น้อง <laughs> บางท่านก็ว่าให้เบิ่งกับในกระตาน้ำแน่ยามเอาเห็ดลงไปเนาะจักเฮ็ดจั่งใดบางท่านก็สิบ่ถูกใจอีกล่ะก็สิว่าอ้างดูอีกล่ะพี่น้องเอ้ย เอาเดินทางนำกันเนาะคนละเครื่องเนาะพี่น้องแบ่งกันเนาะจ้าไปน่ะไปทางนี้ต่อบัดนี้พี่น้องเบิ่งเขาเจ้าย่างออกกำลังกายเห็นบ่ ผู้บ่าวผู้สาวจูงมือกัน คิดพ้อตอนสมัยเป็นวัยรุ่นเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ตอนนี้เฒ่าแล้วป้านะพี่น้องมีหมู่แล้วบัดนี้เห็นคนหลายคนแล้วย่างต่อจ้า นางเศร้าเมื่อยแล้วข่อยก็สิพาหมู่เจ้าตัดขาเห็ดเนาะ ตั้งอันเศร้าเมื่อยไปนำเนาะเห็ดที่เฮาเก็บได้ก็จะพาหมู่เจ้าตัด ขาให้เบิ่งแหน่จักหน่อยเนาะบางท่านเพิ่นก็อยากเบิ่งตัดขา มาลุ้นนำกันพี่น้องมันจะแม่งบ่ อื้อ ข้างในก็จะอันเขาเอิ้นอิหยังก็พี่น้องเสี้ยนดิน กินมันเนาะ ก็บ่เป็นหยัง นะ ข้อยก็จะไปบ้านจังไปเจาะออก ดอกมันก็ยังแกนงามอยู่นะพี่น้องนะ วางไว้หน่อยสักก้อนบัดนี้ เอาดอกนี่น้ำกันบัดนี้ ดอกน้อยๆ อันแปรงอันนี้อันซื้อมาใส่เองเด้อพี่น้องเด้อ มีดอัน มีดอันที่จริงมันบ่มีแปรงแต่ว่าบัดนี้ข่อยก็เลยซื้อแปรงมาเฮ็ดใส่ดัดแปรงเอา อุ้ยอันนี้ไข่อยู่บ่เน่าพี่น้อง เห็นบ่ อุ้ยเห็นบ่น้อพี่น้อง เอาลงต่ำเกินไปเนาะ ดอกนี่บ่ได้ปัดเลย เป็นเสียนดินกินแน่จักน้อยนะ แต่ก็โอเคอยู่นะพี่น้องเห็นบ่ อุ้ยโอเคว่าสั่น มันสิบ่ได้เจาะออกหลายอยู่บ่ น่ะ แค่นี้ล่ะพี่น้อง บ่ใครมีดินดอกนี่ เบิ่ง อันนี้บัดนี้เฮ็ดตอเออยู่ หือพี่น้อง ส่วนมากจะเสียนดินเนาะ ฝนมันตก โอ้ย น่าเสียดายเนาะ ต้องได้ตัดออกหลายเลย ปัดดินแน่จักน้อย แค่นี้แหละไปบ้านจังไปตกแต่งเอาพี่น้อง โอ้ยบัดนี้มาลุ้นอันนี้น้ำกันเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย เบิ่งบักใหญ่เลย จะเป็นจังใดจะโอบ่ จะโอเคบ่ มีสองดอกติดกัน โอ้ใหญ่คักเนาะพี่น้องเนาะ เอาดอกน้อยออกก่อน เอ้ย อันนี้ก็ ขาใหญ่ๆงามๆ เบิ่งข้างนอก เบิ่งหน่อยติล่ะพี่น้อง โอ้ย อันนี้ไข่อยู่บ่หลายปานใด โอ้ย น่ะ โอเคอยู่พี่น้อง นิดหน่อยเนาะ แค่นี้ล่ะ ตัดไปหลายมันจะหมด ปัดแลบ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 หมู่เจ้าเห็นบ่ล่ะ พวก ดอกใหญ่ดอกงามพี่น้อง เบิ่งอันนี้เบิ่งอันนี้นำกันบัดนี้ อันนี้ข้อยคิดว่าบ่รอดเสี้ยนดิน สังหารแน่นอนนะ บ่แม่นตัดออกหลายเด้อพี่น้อง มัน เอาไปมันก็กินบ่ได้ เห็นบ่ ไข่อยู่ดอกยังงามแหน่อยู่ เอาละนะแค่นี้ล่ะ ไปบ้านข้อยจั่งสิไปจัดการ เบิ่ง ไปบ้านจั่งค่อยจะไปแทะออกดีๆพี่น้อง ตัดให้หมู่เจ้าเบิ่ง พอฟ้าวก่อนเนาะ เห็นบ่ ค่ะพี่น้องใส่ในกระตาแล้วพาหมู่เจ้าตัดเรียบร้อยแล้วก็สิให้หมู่เจ้าเบิ่งเนาะบัดนี้ เห็นบ่ พอได้พาหมู่เจ้าเก็บหอมปากหอมคอแหน่จักหน่อยอยู่เห็นบ่ ถึงว่าขามันจะเหลืองก็บ่เป็นหยังเห็นบ่ดอกมันก็งามก็แกนก็ตันอยู่ ดอกเดียวข้อยก็พอแกงแล้วพี่น้องพี่น้องเบิ่งว่าจะย่างกลับบ้าน พออีกจุ่มหนึ่ง เบิ่ง ย่างมาแล้วเดเส้นนี่ก็บ่เห็นนะ เห็นบ่มันต้องเบิ่งคักๆโอ้ยมาเอาขึ้นยากแท้น้อบัดนี้ เฮ้ย นั่น ขางามซ้ำ ดิน เบิ่ง ต้องเพ่งคักๆเล็งคักๆพี่น้องนะ มันสิบ่ได้คอยวนๆย่างเบิ่งก่อนบ่ นี่อีกจุ่มหนึ่งพี่น้อง จุ่มนี่ข้อยก็จะเอาคือกันนั่น ถ้าบ่เอาไปก็คุณทากก็มาแทะหมดเลย กี้นี่ย่างย่างมาอยู่เด้อแต่บ่เห็นแหม นั่น เมื่อกี้นี่ย่างมาเส้นนี่อยู่นะพี่น้องนะ เห็นบ่มันต้อง ลบไปวนมามันจังค่อยจะพ้อ นั่น หลายจุ่มอยู่นะพี่น้องนะ นั่นเห็นบ่นั่น จุ่มเป็นตาฮักซ้ำ ข้อยคิดว่าแม่นแน่นอนเด้นี่ นั่น มันกำลังจะพ่นขึ้นมาเนาะ มันก็เลยเห็นยากเห็นบ่ ต้องโชคดีนำ <laughs> คิดว่านะ เดี๋ยวเดี๋ยวข้อยขอเอากล้องลงมาตรงนี้ข้างล่างเบิ่งมันจะแม่นบ่ แม่นอยู่นะน่ะ นั่นเห็นบ่ งามซ้ำพี่น้องสองจุ่ม อุ้ยมีสาม อันนั้นอันน้อยๆอยู่ อุ้ยเฮ็ดจั่งใดข้อยบ่อยากเอาอันน้อยๆขึ้นมานั่นนั่นป๊าดอันน้อยๆเต็มอยู่ ปกไว้ก่อนบัดนี้พี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อมันขึ้นมานำกันเป็นขโยงเลย งามพี่น้อง นั่นเห็นบ่ ค่อยเบิ่งไปเรื่อยๆก็จะได้อยู่ตัวนี่ เห็นอีกแล้ว จูมน้อยๆ ดอกเล็กๆ ดอกเล็กแต่ขางามเนาะ น่ะ ขาตันเป๊กเลย ลองเบิ่งนะติล่ะ จุ่มบักใหญ่เลย อุ้ย สีเดียวกันเลยกับขี้ดินกับอันหินกับใบไม้เนาะ อุ้ย งามคือเก่าพี่น้อง โอ้เบิ่งนะติล่ะ อันนางนางม่านลายเบิ่งพุ่น คุณสวยแต่คุณโหดร้ายนะคะ <laughs> โอ้ย เป็นตาหน่ายเนาะพี่น้องเนาะ คุณสวยแต่คุณโหดร้ายว่าซ่านว่า งามคักเนาะพี่น้องเนาะ งามแบบโหดร้าย งามแบบร้ายกาจ เบิ่งผลงานที่เก็บได้มื้อนี้ อันจะเมื่อบ้านเนาะย่างไปย่างมาเลาะไปเลาะมาก็ได้อยู่ตัวละ เห็นบ่พี่น้อง เก็บรวมๆกันไป เล็กๆน้อยๆมองละเล็กละน้อยเนาะก็ได้พอแกงใหญ่อยู่พี่น้อง ตอนมาใส่เสื้ออันกันหนาวบักอย่างหนาใส่ผ้าพันคอนำพี่น้องย่างไปย่างมาเหี่ยแตกเหี่ยแตน <laughs> ถอดออกเอาผ้าพันคอออกเปิดเสื้อกันหนาวได้จักหน่อยเพราะว่ามันร้อนบัดนี้ก็สิเมื่อบ้านแล้วเด้อจ้าเด้อขอบคุณเด้อจ้าที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชม เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ลาไปแค่นี้จ้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆท่านพี่น้องลาไปแค่นี้สวัสดีจ้าไปเลยจ้า